เคยไหมครับเจอปัญหาที่ว่าเวลาเราใช้รถยนต์หรือใช้ยานพาหนะนะครับแล้วเกิดไปมีลักยิ้มชนมาแบบว่าบุบเล็กน้อยแล้วเราก็ บางทีอาจจะต้องส่งอู่ซ่อมนะครับอาจจะเสียเวลานะครับ จะดีกว่าไหมครับถ้าเรามีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่จะมาแก้ปัญหารอยลักยิ้มเล็กน้อยได้นะครับ คลิปนี้วิศวะรีวิวเราไปเจอตัวนี้มาอ่ามันคืออะไรและมันจะมาแก้ปัญหาได้ประมาณไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อ่าจากที่เกริ่นไปนะครับมันก็คือตัวนี้เลยตัวชุบดูดนะครับ อากาศนะนี่นะฮะหน้าตาแบบนี้เลยนะครับหลักการคือแล้วก็เอาไอ้เนี่ยนะฮะไปแปะเหล็กนะครับหรือไปแปะที่รอยแผลลักยิ้มรถยนต์นะครับแล้วก็แปะปุ๊บทำการล็อกแล้วก็ดึงนะครับเพื่อดึงลักยิ้มขึ้นมานะครับผมซึ่งเราก็ไปเห็นคลิปใน YouTube เนี่ยหรือในช่องทางออนไลน์เนี่ยว่ามันสามารถที่จะดึงได้นะครับเราเลยก็อยากจะมาพิสูจน์ดูครับว่าในตัวนี้มันจะมาแก้ปัญหาที่เราเกิดไปได้ไหมนะครับผมและมันจะทำตามคลิปได้หรือเปล่านะ นะครับส่วนการใช้งานเนี่ยเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูเลยครับ เอาละครับก่อนที่จะไปลองดูดลักยิ้มกันจริงๆนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูดกับตัวรถก่อนครับว่ามันสามารถที่จะดูดเกาะแล้วดึงได้ไหมครับมาที่ใช้งานครับผมนี่ นะครับให้มันอยู่ตำแหน่งนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือล็อกนะครับ เราก็จะเพิ่งล็อกนะครับ แล้วก็แปะไปก่อน นะครับแล้วก็ทำการล็อกนะครับ อ่าเนี่ยเน้นเปี้ยนะครับมาดูว่ามันจะแบบประมาณไหนนะครับ แรงดูดก็สูงอยู่นะนะครับเอาละครับต่อไปเดี๋ยวเราก็จะไปลองดูดลักยิ้มกันจริงๆนะครับ นี่นะครับนี่เลยตรงนี้ที่มีลักยิ้ม นะฮะสังเกตดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูดกันนะครับว่ามันจะขึ้นไหมนะ เอ๊ะเหมือนจะขึ้นมานะฮะแต่ตรงนี้โอเคมันเป็นแผลแบบลึกนะครับ เอาละครับก็เดี๋ยวเราจะมาลองนี่เลยรถบริษัทนะครับอีกคันหนึ่งนี่ชัดเจนเลยครับ นี่ ยุบลงไปนะ มีแผลด้วยนะครับมาดูกันว่าจะโดดขึ้นได้ไหม จึ๊บ ลองดูครับ อืมขึ้นนะแต่ก็อีกสักทีหนึ่งอีกทีอีกทีหนึ่ง นะครับเพราะว่าแผลมันก็ลึกอยู่นะครับ แต่รอบข้างนี่ขึ้นเลยนะครับเมื่อกี้เนี่ย
ได้แค่นี้นะ
ครับก็ขึ้นประมาณนี้นะครับอ่าเอาละครับเรามาฟัง สรุปกันนะครับสำหรับเจ้าตัวดูดรอยลักยิ้มนะครับผมก็การใช้งานเห็นว่าใช้งานได้จริงนะครับเหมาะกับรอยลักยิ้มที่แบบว่าไม่ใช่เป็นรอยจุดลึกนะครับแบบว่าลักยิ้มธรรมดาแบบ กว้างๆหน่อยครับอันนี้คือดูดขึ้นได้นะครับ แล้วก็เนี่ยด้วยราคาแค่ไม่เกินสี่สิบบาทนะครับผมว่าเอามาแบบแก้ไขปัญหาเรื่องลักยิ้มเราอาจจะไปชนหรือใครพิงพลาดอะไรเงี้ยเอามาแก้ไขได้ดีนะครับเราจะได้ไม่ต้องไปเข้าอู่ให้เสียเวลานะครับผมแต่ถ้าเป็นแผลใหญ่อันนี้ก็ไม่ไหวนะครับก็ต้องไปอู่นะนะครับก็ตัวเนี้ยอย่างที่บอกก็ได้แค่ งานแผลลักยิ้มแผลเล็กแผลน้อยนะครับแต่แผลใหญ่เข้าอู่จะดีที่สุดนะครับใครจะซื้อใช้ก็ซื้อได้ครับผมสำหรับเจ้าตัวดูดรอยลักยิ้มตัวนี้นะครับ อ่ะเช่นเคยครับผมหากคลิปนี้รายการของเราวิศวะรีวิวรีวิวสินค้าผิดพลาดไม่ถูกต้องข้อมูลไม่ครบถ้วนประการใดก็ต้องขอกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับแล้วหากใครที่รับชมอยู่ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยน ความเห็นต่างๆนะครับหรืออยากจะให้เรารีวิวสินค้าเชิงช่างแบบไหนอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมนะครับ เช่นเคยครับสุดท้ายแล้วขอฝากสโลแกนไว้ด้วยนะครับผม Best Conveyor Center สินค้าโรงงานแนะนำโดยวิศวกรขอบคุณรับชมสวัสดีครับ